มันจะเป็นท่อขนาด 1 นิ้ว แต่โซลินอยด์วาล์วตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันเป็นขนาดนิ้วครึ่ง
ก็คือประมาณนี้
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่โต้ง IndyFarm อีกครั้งนะฮะ วันนี้ อย่างที่บอกครับกลับมาแก้ไขปัญหาเรื่องระบบน้ำ นะฮะปัญหามันมีไว้ให้แก้นะครับ นี่ครับ โซลินอยด์วาล์ว ท่อของผมที่ออกมาจากแท้งนะมันจะเป็นท่อขนาด 1 นิ้ว นะครับมันจะเป็นท่อขนาด 1 นิ้ว แต่โซลินอยด์วาล์วตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันเป็นขนาดนิ้วครึ่ง ทำไมผมถึงซื้อขนาดนิ้วครึ่งมาเพราะว่า ผมก็คิดเอาเองนะว่า ถ้ามันอันใหญ่ มันก็น่าจะ ทำให้น้ำไหลดีขึ้นกว่าเก่าแต่มันไม่ได้ใหญ่กว่ากันมากนะเนี่ยนี่มันเป็นข้อต่อ เนี่ยนะฮะ ข้อต่อขนาด1นิ้ว นะครับ เป็นข้อต่อตรงเกลียวนอกนะฮะ ตัวนี้มันเป็นตัวลดขนาด นะฮะ เกลียวตัวนี้มันจะเป็น ของตัวนิ้วครึ่งตัวนี้ เป็นของตัวนิ้วครึ่งตัวนี้ แต่เกลียวในของตัวรถตัวนี้มันจะเป็น1นิ้ว นะครับ เขาจะเขียนไว้ว่าจาก1นิ้วครึ่งลงมาเป็น1นิ้วนะฮะ นี่ ตัวโซลินอยด์วาล์วตัวนี้นะเป็นแบบ24 โวลต์ 24 โวลต์ AC จะเขียนไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ไฟบ้านมัน220 โวลต์เราก็ต้องทำให้มัน drop ลงมาเหลือ 24 โวลต์ ผมก็เลยไปซื้อตัวนี้มาเป็นหม้อแปลงไฟ นะฮะเป็นหม้อแปลงไฟ จาก220ฮะให้กลายมาเป็น 24 โวลต์นะฮะเป็น AC เข้า AC ออก AC นะฮะ ตัวนี้200กว่าบาท แต่ตัวนี้ 1,100 ลองเช็คจาก ตามที่เขาขายอะที่เขาขายกันออนไลน์ขายตาม YouTube ขายอะไรมัน 2,000 กว่าบาท นี่ไปซื้อที่กบนเฮาส์ 1,100 แต่ก็คือเราต้องเดินหาอุปกรณ์เยอะหลายอย่างก็คืออันนี้ก็ไปได้ที่ เซีย นะ ก็ลองต่อดูแล้วเมื่อกี้นี้โอเค ตัวโซลินอยด์ตัวนี้ทำงานนะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ แรงดันน้ำซึ่งแรงดันน้ำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมเอา ปั๊ม automatic เนี่ย ไปติดไว้ตรงใต้แท้งน้ำแล้วซึ่งแรงดันน้ำโอเคมาใช้ได้ นะฮะ มันน่าจะดัน มีแรงดันพอให้ แผ่นแวคกัมที่อยู่ตัวนี้เนี่ยข้างในเนี้ย เปิดได้ นะฮะซึ่งใน YouTube เขาบอกแล้วว่าอย่างน้อยๆต้องมี 0.5 ถึง 0.5 แรงขึ้นไปไอ้ 0.5 เขาเรียกอะไรนะ 0.5 บาร์ ประมาณ 0.5 บาร์ขึ้นไปอันนี้เครื่องไอ้ตัวนี้มันประมาณ 1.1 บาร์ นะก็โอเคเพราะว่าปลายน้ำที่ไหลไปมันก็ไหลแรงใช้ได้ นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะต้องซื้อปั๊มใหม่อีกตัวหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมลองต่อ ชุดโซลินอยด์วาล์วตัวนี้นะฮะ แล้ว เสร็จแล้วเราจะได้ไปดำเนินการเรื่องของสปริงเกอร์ข้างหลังอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ครับโซลินอยด์วาล์วที่ซื้อมาติดตั้งนะฮะเข้ากับท่อน้ำลายน้ำที่เราจะเอาไป รดน้ำต้นไม้ตรงด้านหลังติดตั้งเรียบร้อยนะครับผลที่ได้ ก็คือประมาณนี้ระยะห่างของมันผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดว่าเราทำเสาสปริงเกอร์เนี่ยสั้นลงเนี่ย มันจะแรงขึ้นไหมเพราะว่าระยะของเสาที่มันสูง มันก็อาจจะได้แค่ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเสามันสั้นลงเนี่ยมันจะแรงกว่านี้ไหมแต่ที่แน่ๆคือปั๊มอ่ะ มันแค่ 1.1 บาร์เพราะฉะนั้นมันเลย ก็ได้แรงดันประมาณนี้ เพราะว่าระยะของท่อเนี่ยมาเนี่ย มันก็ ไกลพอสมควร ซึ่งเขาบอกแล้วประมาณสัก10 เมตร 20 เมตรเนี่ยได้แรงดีแรงแต่ก็คือแรงดีจริงๆถ้าใกล้ๆแต่ตรงนี้มันค่อนข้างไกล ระยะจากที่ผมยืนไปที่แท้งเนี่ยมันไม่ไกลมากแต่ว่า เราต้องเลาะมาตามคันสระ คือเราจะต้องเลาะ เดินท่อเนี่ยมานะเนี่ยมาตามคันสระมานี่แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ แล้วก็มาทางแล้วก็อ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางนี้ มันก็เลยระยะมันก็เลยยาว เนี่ยผมว่าความสูงมันมีผลนะ เพราะต้นนี้ต่ำกว่านิดเดียวแต่ดูแล้วมันวงรัศมีวงมันจะกว้างกว่า ดูจากวงที่พื้นเนี่ย เพราะความสูงมันก็เป็นระยะทางเดินของน้ำเหมือนกัน ถ้าจะให้ดีนะ ตรงนี้สักลายหนึ่งนะ เอาให้ยาวเข้าไว้ แรงดันก็จะได้ตกลงไปอีกเอาหานะ ก็โอเคครับถ้าเกิดว่าต้องการจะให้แรงดันมันมากกว่านี้แล้วก็คือเราต้องเพิ่มกำลังของปั๊ม แล้วก็ต้องหาจุดให้เหมาะสม คือหาจุดติดตั้งให้เหมาะสม ก็คือโซลินอยด์ตัวนี้ใช้ได้ใช้งานได้ปกติแหละแต่ว่ามันทีนี้มันขึ้นอยู่กับระยะทางการส่งน้ำของเราว่ามันไกลแค่ไหน ถ้าสมมติว่าเราเอาปั๊มมาตั้งอยู่ตรงจุดเดียวกับที่เราติดตั้งโซลินอยด์เนี่ยตรงนั้นใกล้ๆกันเนี่ย ผมว่ามันจะแรงกว่านี้นะเพราะว่ามันดันกันอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเลยเนี่ยก็คือมันส่งต่อมาอีกทอดหนึ่งจากแท้งน้ำมันก็จะทำให้แรงดันตรงนี้มันใกล้ถ้าเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้เรา ควรจะนำปั๊มเนี่ยมาติดตั้งไว้ใกล้ๆกัน เพื่อระยะในการส่งมันจะได้ใกล้ใกล้ขึ้นแล้วก็แรงดันน้ำมันจะได้มากขึ้น เพราะตอนนี้ผมเอาไปติดไว้ที่ใต้แท้งนู่นเลย ซึ่งมันทำให้ระยะทางการเดินทางของน้ำเนี่ยมันไกล ข้าวโพดพิการ โดนไก่มั่งโดนหนอนมั่งนะฮะ มันก็ยังนะพยายามออกให้เรา <laughs> ทดลองกันไปปลูกนู่นปลูกนี่กันไป ตอนนี้น้ำมันได้แล้ว มันโอเคแล้วละน้ำอ่ะโอเคครับ สำหรับการแก้ไข งานติดตั้ง โซลินอยด์วาล์วก็น่าจะแค่นี้นะครับทีนี้ก็เหลือแค่การพัฒนากันต่อไปให้มันใช้งานได้ ดีกว่านี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ